นี่คืองานตลาดพระนะพี่น้อง งานตลาดพระอยู่บ้านนาตาล ตำบลนาตาล
ได้บ่พี่
ขอเบิ่งเนี่ย
ครับ งาน
เนื้อผงบ่
ห้อยพระไว้แลกเปลี่ยนพระ
ข้างล่าง 20 บาท
อยู่บริเวณปู่ตาบ้านนาตาล ตำบลนี้เขาเจ้า วันอาทิตย์มันมีงาน งานพระเครื่อง งานพระเครื่อง งานพระเครื่องของทีมงานของพระอาจารย์ลี แต่อาจารย์ลีบ้านอ่างคำ อ่างคำ
ส่งมาพี่
สบายดี
พระงามเหรียญคักก็มีนะ เลือกเอา เลือกเอา
100 นี่ พระงามเหรียญคัก บ่ได้เปิด
มีทุกรุ่นนะ เหรียญนะ เหรียญพระบริเวณตลาดนัด
50 เหรอ
บ้านนาตาลเนาะ เจ้ามีพระสวยพระงามเด้อมื้อนี้ ใครจะได้พระ พระงามเหรียญคักก็มาเบิ่งมาชมได้เด้อ วันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เด้อ ทุกวันอาทิตย์กับวันศุกร์ วันศุกร์ก็สิมีทีมงานอาจารย์ลีคนบ้านอ่างคำมาโปรโมทเนาะ โปรโมทหรือว่า
เอาแนวไหนดีวะ
เปลี่ยนพระ แลกเปลี่ยนพระได้นะ ได้พระเขาเจ้า ใครยังมาแลกเปลี่ยนพระก็นี่ละ บริเวณตลาดปู่ตาบ้านนาตาลพี่น้อง มีบ่ได้เหรียญรุ่นใดเนาะ ตะกรุดรุ่นใดมีหมดนะ
เกจิอยู่เนาะ
นี่คือภาพบรรยากาศในงาน
กระทิง
แม่นเหรอพี่ กระทิงเนี่ยเว้ย ไอ้เกจิสร้างนี่แหละ
เกจิสร้าง มีสองอย่างแหละ ถ้าไม่เกกระทิงก็เกจิสร้าง
เกจิแน่นอนอยู่
แม่นหยังอันนี้ครับ
เหล็กไหล
เหล็กไหลเหรอ บ่จักได้ เขาเป็นเหล็กไหลนี่ พอเหล็กไหลเนาะ
พระทองคำ พระทองคำ ก็คือเนี่ย โอ้ แต่มันเลื่อน เลื่อน เลื่อนไปแล้วมันเด้งขึ้นมานะ เขาก็
งานนี้อาจารย์ลีแม่น อันนี้คือทีมงานที่มาเปิดตลาดพระ อาจารย์ลี อาจารย์ลี